ในตลาดนัดเล็กๆใจกลางเมืองมีร้านขายน้ำผลไม้เย็นชื่นใจร้านหนึ่ง ที่เป็นที่รู้จักกันดีในละแวกร้านนี้ชื่อเยเฟรช มีแม่ค้าหน้าตาน่ารักนามว่าเยหยีผู้ที่มักจะยิ้มแย้มแจ่มใสและเต็มใจบริการลูกค้าเสมอแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าลึกๆแล้วเธอแอบหลงรักลูกค้าประจำคนหนึ่งที่มักจะมาซื้อน้ำจากร้านของเธอเป็นประจำหนุ่มคนนั้นชื่อกันหน้าตาหล่อเหลาดวงตาคมเข้มรูปร่างสูงโปร่งทุกครั้งที่เขาเดินเข้ามาในร้านยาหยีมักจะแอบใจเต้นแรงแต่ไม่กล้าบอกความรู้สึกของตัวเองวันนั้นก็เหมือนทุกวันกันเดินมาที่ร้านพร้อมกับรอยยิ้มสดใส ขอน้ำส้มแก้วหนึ่งครับกันพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ยาหยีรีบทำตามคำสั่งด้วยใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะในขณะที่เธอเตรียมน้ำส้มเธอแอบเหลือบมองกันด้วยความรู้สึกที่อัดแน่นไปด้วยความชื่นชมและความรักที่เก็บซ่อนไว้มานาน นี่ค่ะน้ำส้มยาหยียื่นแก้วให้กันพร้อมกับรอยยิ้มกว้างที่พยายามซ่อนความเขินอาย กันรับน้ำส้มไปแล้วจ่ายเงินให้เธอ จากนั้นก็พูดขึ้นว่าน้ำร้านนี้อร่อยมากเลยนะ ผมเป็นลูกค้าประจำเลย คำพูดนั้นทำให้ยาหยียิ้มกว้างขึ้นแต่เธอก็ยังไม่กล้าบอกความรู้สึกที่อยู่ในใจจนกระทั่งวันหนึ่งเธอเริ่มคิดว่าหรือบางทีเธอควรทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เขารู้ถึงความในใจของเธอหลังจากที่กันบอกว่าน้ำผลไม้ของเธออร่อยและเขาเป็นลูกค้าประจำคำพูดนั้นยังคงก้องอยู่ในหัวของยาหยีทุกวันยาหยีเริ่มคิดมากขึ้นเกี่ยวกับความรู้สึกที่เธอมีต่อเขาทุกครั้งที่เขาเดินเข้ามาที่ร้านหัวใจของเธอก็ยิ่งเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆแต่เธอยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นพูดความในใจอย่างไร วันหนึ่งขณะที่ยาหยีกำลังนั่งทำน้ำผลไม้เตรียมไว้สำหรับลูกค้าวันถัดไปเพื่อนสนิทของเธอพิมพ์ที่มาช่วยงานร้านเป็นบางครั้งก็มานั่งข้างๆสังเกตเห็นว่ายาหยีดูใจลอย เธอแอบชอบใครอยู่หรือเปล่าพิมพ์ถามด้วยรอยยิ้มขี้เล่น ยาหยีสะดุ้งเล็กน้อยแต่ก็พยายามซ่อนความเขินอายบ้าแล้วไม่มีอะไรหรอก พิมพ์ไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆเธอคิดว่าฉันไม่รู้เหรอทุกครั้งที่หนุ่มหล่อคนนั้นมาซื้อร้านเรา ฉันเห็นเธอหน้าแดงตลอด ยาหยีหน้าแดงหนักกว่าเดิมฉันก็แค่เขินนิดหน่อยเอง พิมพ์หัวเราะเบาๆเธอไม่กล้าบอกเขาใช่ไหมล่ะ ยาหยีถอนหายใจใช่ฉันไม่รู้จะบอกยังไงดีฉันกลัวว่าเขาจะคิดว่าเราแค่แม่ค้าธรรมดาไม่คู่ควรกับเขา พิมพ์มองยาหยีด้วยความเห็นใจอย่าคิดแบบนั้นเลยยาหยี ความรักมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นใครหรอก เธอแค่ต้องกล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกตัวเอง บางทีเขาอาจจะชอบเธออยู่ก็ได้ ยาหยียิ้มอ่อนๆแต่ยังไม่แน่ใจฉันก็อยากทำแบบนั้นนะแต่ฉันไม่รู้จะเริ่มยังไงดี ในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันนั้นเสียงกระดิ่งร้านก็ดังขึ้นกันเดินเข้ามาเหมือนทุกครั้งแต่ครั้งนี้มีสิ่งที่ต่างออกไปเขาดูเหมือนจะมีบางอย่างในใจเช่นกัน ยาหยีขอน้ำส้มแก้วหนึ่งเหมือนเดิมครับกันพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูเหมือนมีความลังเล ยาหยีรีบจัดการให้อย่างเคยแต่ในขณะที่เธอยื่นแก้วน้ำให้เขาเธอสังเกตเห็นว่ากันมีท่าทีแปลกๆราวกับว่าเขามีบางอย่างจะพูด ยาหยีผมมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณกันพูดขึ้นจนทำให้หัวใจของยาหยีเต้นแรงกว่าเดิม ยาหยีใจเต้นรัวเมื่อได้ยินคำพูดของกันความอยากรู้ทำให้เธอเผลอกำมือน้ำส้มไว้แน่นจนเกือบล้นออกจากแก้วเธอรีบส่งแก้วให้กันด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย คุณมีอะไรอยากจะคุยเหรอคะยาหยีถามพร้อมกับพยายามเก็บความตื่นเต้น กันนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆเปิดปากคือผมไม่รู้ว่าควรพูดออกมาตรงๆดีไหมแต่ผมคิดว่าถ้าผมไม่พูดตอนนี้ผมคงไม่มีโอกาสอีก ยาหยีเริ่มสับสนรู้สึกว่าบรรยากาศรอบตัวตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆเธอพยายามตั้งสติ มีอะไรเหรอคะ เธอถามอย่างอ่อนโยนพยายามปกปิดความกังวล กันสบตายาหยีอย่างจริงจังก่อนจะพูดออกมาในที่สุด ผมแอบมองคุณมานานแล้วยาหยีคุณดูเหมือนเป็นคนที่จริงใจและทำงานหนักผมชื่นชมคุณมากทุกครั้งที่มาซื้อน้ำผมไม่ได้มาเพราะแค่อยากได้น้ำส้ม แต่เพราะอยากเจอคุณ คำสารภาพของกันทำให้ยาหยียืนตึ้งไปราวกับเวลาหยุดนิ่งเธอไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าผู้ชายที่เธอแอบชอบมาตลอดก็รู้สึกเช่นเดียวกับเธอหัวใจของเธอเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกมาเธอกระพริบตาสองสามครั้งพยายามประมวลผลสิ่งที่เกิดขึ้น คุณหมายถึงจริงๆเหรอคะยาหยีถามเสียงเบาด้วยความไม่แน่ใจ กันยิ้มออกมาใช่ผมหมายถึงจริงๆผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเลยคุณทำให้ผมรู้สึกว่าสิ่งธรรมดาธรรมดาอย่างการซื้อน้ำกลายเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ ยาหยีรู้สึกเหมือนหัวใจจะพองโตแต่ยังคงมีความไม่แน่ใจและเขินอายที่ปะปนกันเธอก้มหน้าลงเล็กน้อยก่อนจะพูดด้วยเสียงเบาฉันก็แอบชอบคุณเหมือนกันค่ะแต่ไม่กล้าบอก เพราะฉันคิดว่าคุณคงไม่ได้สนใจอะไร กันหัวเราะเบาๆคุณคิดผิดแล้วล่ะ ผมสนใจคุณมากและผมอยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้ บรรยากาศรอบตัวดูผ่อนคลายขึ้นความรู้สึกที่ต่างคนต่างเก็บซ่อนไว้ถูกเปิดเผยออกมาในที่สุด ทั้งคู่มองหน้ากันด้วยรอยยิ้มที่บ่งบอกถึงความเข้าใจ แล้วคุณว่ายังไงครับยาหยี เราลองเริ่มต้นด้วยการออกไปทานข้าวกันสักครั้งดีไหมกันถามด้วยแววตาที่จริงใจ ยาหยีหน้าแดงเล็กน้อยแต่ก็ยิ้มตอบได้สิคะฉันยินดีมาก ความรักที่เริ่มต้นจากความเงียบขรึมและความเขินอายถูกแทนที่ด้วยความสุขที่อบอุ่นใจทั้งยาหยีและกันต่างรู้สึกว่าพวกเขาได้พบกับสิ่งที่ตามหามานานความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากร้านขายน้ำผลไม้เล็กๆกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวรักที่เต็มไปด้วยความหวังหลังจากที่กันสารภาพความในใจยาหยีก็รู้สึกเหมือนความฝันของเธอเป็นจริงการที่ทั้งคู่ตกลงจะออกไปทานข้าวด้วยกันเป็นครั้งแรกทำให้ยาหยีทั้งตื่นเต้นและกังวลเธอตั้งคำถามมากมายกับตัวเองในคืนนั้นเช่นว่าควรแต่งตัวแบบไหนและควรพูดคุยเรื่องอะไรดี วันนัดหมายมาถึงกันได้เลือกสถานที่เป็นร้านอาหารเล็กๆริมน้ำที่มีบรรยากาศสบายๆเขามารับยาหยีด้วยรถส่วนตัวของเขาเมื่อยาหยีเดินออกมาในชุดกระโปรงยาวสีขาวเรียบง่ายแต่ดูน่ารักอย่างเป็นธรรมชาติกันก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชมในใจ คุณดูสวยมากเลยนะครับวันนี้ กันกล่าวพร้อมกับรอยยิ้มอ่อนโยน ยาหยีหน้าแดงนิดๆแต่ก็ตอบกลับด้วยเสียงเขินอาย ขอบคุณค่ะคุณเองก็ดูดีเหมือนกัน เมื่อทั้งคู่ถึงร้านอาหารบรรยากาศสบายๆของร้าน และวิวแม่น้ำที่ไหลเอื่อยๆทำให้ยาหยีรู้สึกผ่อนคลายขึ้นทั้งสอง นั่งอยู่ที่โต๊ะริมหน้าต่างที่มองเห็นวิวพระอาทิตย์ตกดินท่ามกลางแสงสีส้มที่ทอแสงลงบนผิวน้ำ ผมดีใจมากที่คุณยอมออกมาทานข้าวกับผมวันนี้ กันผู ในบรรยากาศอบอุ่นริมแม่น้ำแสงสีส้มของพระอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องลงมาบนโต๊ะอาหารที่ยายีและกันนั่งด้วยกันทำให้ทั้งสองคนดูสง่างาม และเต็มไปด้วยความสุขในใจของยายีเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายทั้งตื่นเต้นประหม่าและอบอุ่นใจ การยิ้มอย่างอ่อนโยนเมื่อเห็นยายีนั่งตรงข้ามอย่างเงียบๆผมดีใจมากที่เราได้มาทานข้าวด้วยกันแบบนี้ผมเฝ้ารอมานานแล้วที่จะได้รู้จักคุณมากขึ้น ยายียิ้มตอบอย่างขวยเขินแต่ในใจเธอรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเมื่อได้อยู่ใกล้เขาฉันก็เหมือนกันค่ะไม่เคยคิดเลยว่าความสัมพันธ์ของเราจะเริ่มต้นแบบนี้ฉันแอบคิดว่าฉันไม่กล้าพูดออกไปด้วยซ้ำทั้งคู่หัวเราะเบาๆคลายความกังวลและความเขินอายลงได้บ้างบทสนทนาระหว่างทั้งสองดำเนินไปอย่างราบรื่นและเป็นธรรมชาติพวกเขาเริ่มแลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตของตัวเองพูดคุยเกี่ยวยอวกับความฝันและเป้าหมายในอนาคตและกันก็ได้รู้ว่ายายีไม่ใช่แค่แม่ค้าขายน้ำธรรมดาธรรมดาเธอเป็นคนที่มีความฝันอยากเปิดร้านเครื่องดื่มของตัวเองที่ใหญ่กว่านี้ ผมเชื่อว่าคุณทำได้แน่ๆยายีคุณเป็นคนเก่งและมีความสามารถการให้กำลังใจ ยายีรู้สึกอบอุ่นใจมากเธอไม่เคยคิดว่าคนที่เธอแอบชอบมานานจะเห็นคุณค่าในตัวเธอมากถึงขนาดนี้ หลังจากทานอาหารเสร็จกันพายายีเดินเล่นริมแม่น้ำทั้งคู่คุยกันอย่างอิสระมากขึ้นเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของพวกเขาสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่เริ่มงอกงามอย่างชัดเจน ก่อนที่ทั้งคู่จะแยกย้ายกันในคืนนี้กันหยุดเดินและหันมามองหน้ายายียายีผมอยากจะถามคุณสักอย่าง หัวใจของยายีเต้นแรงขึ้นอีกครั้งอะไรเหรอคะ กันยิ้มอบอุ่นและถามออกมาอย่างตรงไปตรงมา เราลองเริ่มต้นเป็นแฟนกันได้ไหม คำถามนั้นทำให้ยายีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่งเธอมองกันด้วยดวงตาที่เป็นประกายก่อนจะยิ้มออกมาและพยักหน้าได้สิคะ กันยิ้มกว้างและก้าวเข้าไปจับมือของยายีผมสัญญาว่าจะดูแลคุณอย่างดีที่สุด ยายีหัวใจพองโตในที่สุดเธอก็ได้เจอคนที่ทำให้เธอรู้สึกมีคุณค่าและเป็นตัวของตัวเองได้จริงๆคืนนี้ไม่ใช่เพียงจุดจบของความรักที่เธอเก็บไว้นานแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ทั้งคู่เดินเคียงข้างกันกลับไปที่รถภายใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาวราวกับบอกเป็นในว่าอนาคตของพวกเขาจะเต็มไปด้วยแสงสว่างและความสุขที่ไม่มีวันจบสิ้น